พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ในภาพรวมของธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็คงจะมีผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาเนี่ยอาคารสงเคราะห์เราปล่อยสินเชื่อได้ 253,860 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 7% สินเชื่อคงค้างที่ประมาณ 1.7 ล้านล้าน เพิ่มขึ้น 7.21% ที่สำคัญเลยก็คือวงเงินกู้ที่ไม่เกิน 2.5 ล้านน้อยเองเนี่ยที่กู้ไม่เกิน 2.5 ล้านของเราเนี่ยปล่อยเกินเป้าหมายไป 3.84 ส่วนสำรองเราเนี่ยครับก็อยู่ในระดับที่สูงก็คืออยู่ที่ 147,197 ล้านบาท NPL อยู่ที่ 3.87% PS ratio อยู่ที่ 15.21% ถ้าดูในเรียกว่าเครื่องวัดสุขภาพอาคารสงเคราะห์ก็อยู่ในภาวะที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างแข็งแรงลูกค้าเราก็อยู่ในระดับที่สถานการณ์ในปีที่แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีทีเดียวเพราะว่า NPL ก็อยู่สูงกว่าเป้าต่ำกว่าเป้าหมายนะครับคือเป็นไปตามเป้าหมายเรากำหนดเป้าไว้ 4.16% เราได้ที่ 3.87% แต่อย่างไรก็ตามที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของลูกหนี้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เขาเรียกว่ามาตรการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ยั่งยืนซึ่งจริงๆเป็นหน้าที่ของการสงเคราะห์ที่คือทำให้คนไทยมีบ้านทำให้พวกเขาเป็นลูกหนี้เราอยู่ลูกค้าเราอยู่ก็ต้องให้เขารักษาบ้านของเขาไว้ได้ก็คือหน้าที่ของเราเราออกมาตรการไปครับเป็นลูกหนี้อยู่เข้ามาในมาตรการที่ 190,232 บัญชีคิดเป็นประมาณ 200,000 ล้านได้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เขาเนี่ยประมาณ 170,000 กว่าบัญชียังต้องอยู่ภาวะที่ต้องดูแลเขาอยู่ตอนที่พี่ต้นมารับตำแหน่งเมื่อวานที่ผ่านมาลูกหนี้ชั้น SM ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ในงวดปี 66 เมื่อเทียบกับปี 65 นะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 15% ได้ในความหมายนี้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยเริ่มอ่อนแรงประมาณ 15% จากปกติวันนั้นก็มีการออกมาตรการครับที่จะดูแลกลุ่มพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มที่เรียกว่าอายุเกิน3ปีขึ้นไป1ปีถึง2ปีน้อยกว่า1ปีอะไรที่เรามีกำหนดมาตรการเช่นดอกเบี้ย 0% ผ่อนเงินต้นแค่100 บาทให้แน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ก็ยังเป็นลูกหนี้ที่ดีต่อไปมาตรการนี้ก็เป็นมาตรการที่จริงๆแล้วก็โคกับธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยกันว่าเราจะเป็นต้องดูแลลูกค้ากลุ่มนี้ซึ่งมาตรการที่ออกไปในวันที่ 28 ธันวาเนี่ยมีลูกค้าที่สนใจที่จะเข้ามาเชื่อเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,500 ล้านนะสำหรับทิศทางในการดำเนินงานปีหน้าเป้าของเราอยู่ที่ 242,544 ล้านบาทโตขึ้นกว่าปีก่อนประมาณ 3% ขอโทษนะ 3% เหตุผลเพราะว่าการขยายตัวสินเชื่อที่อาศัยที่สอดคล้องกับอัตราการเติบโตของ GDP ด้วยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นนโยบายที่เราใช้เขาเรียกว่า Best Housing Ecosystem แปลว่าเราพยายามจะสร้างพันธมิตรธุรกิจที่มีลักษณะของบูรณาการร่วมกันของระบบนิเวศแล้วก็เมกะเทรนด์ในเรื่องของ Sustainable นวัตกรรม Healthcare แล้วก็ Aging Society กลุ่มพวกนี้เนี่ยเราก็จะมีการทยอยออก product หลายตัวซึ่งหลายๆตัวก็จะหลายๆท่านคุ้นชินอยู่แล้วหลายๆ หลายๆท่านก็ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ Ecosystem เองเนี่ยเราจะมีโครงการ Resale Homes Ecosystem ซึ่งจะมีลักษณะของการที่จะไปร่วมกับพันธมิตรกลุ่มนี้เราตั้งเป้าไว้ 64,500 ล้านบาทต่อปีนี้นะครับที่จะทำลง Ecosystem ส่วน Green Loan เราก็มีในเรื่องของเราเรียกว่าบ้านอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็บ้านคาร์บอนต่ำอันนี้ก็รวมกันสักประมาณเกือบ 4,000 ล้านเกือบ 5,000 ล้านได้ อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ megatrend ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มที่มีรายได้น้อยน่าสนใจคือเรียกว่าโครงการสินเชื่อบ้านสุขสบายนอกจากนั้นแล้วที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์เตรียมการไว้เนี่ยก็คือในเรื่องของนโยบายรัฐซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วฝั่ง developer เนี่ยได้มีการทำข้อเสนอที่รัฐบาลในประเด็นต่างๆที่ตอนนี้ภาครัฐเองก็อยู่ระหว่างพิจารณาในส่วนอาคารสงเคราะห์เองก็เตรียมความพร้อมอยู่ที่จะมีมาตรการส่งเสริมต่างๆแต่ว่าถ้าอย่างไรก็ตามก็ไม่น่าเกิน2อาทิตย์นี้ภาครัฐก็คงจะมีการออกมาตรการขึ้นมาแล้วก็ถ้าตรงนั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดแน่นอนครับปีที่ผ่านมาเราก็ได้รางวัลค่อนข้างเยอะนะอีกเรื่องนึงที่อยากจะถามอาคารสงเคราะห์ว่าและทิศทางอัตราดอกเบี้ยเป็นอย่างไรจริงๆแล้วในส่วนอาคารสงเคราะห์เองนะครับในรอบปีที่ผ่านแต่ครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามจะตรึงอัตราดอกเบี้ยอย่างเช่นกนง.ขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปเท่าไหร่ 7-8 ครั้งได้อัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ 0.5% เป็นอันนี้ขึ้นมาเป็น 2.5% อาคารสงเคราะห์ขึ้นไปแค่75สตางค์จาก2บาทเราพยายามตรึงอัตราดอกเบี้ยในกลางปีที่ผ่านมาเราไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเลยกำไรหมื่นกว่าล้านเนี่ยได้ไงดอกเบี้ยก็ไม่ขึ้นยอมรับว่าพนักงานและผู้บริหารเองเราทราบอยู่แล้วครับว่าจะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้แน่ๆ balance sheet ของเราที่ฝ่ายบริหารก็เตรียมตัวคือว่าคุมค่าใช้จ่ายการนิ่งในเรื่องของการที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายการดำเนินงานและที่อย่างสำรองแน่นอนถ้าเราดูแลคุณภาพ asset ที่ดีอย่างที่ท่านเห็นว่า NPL เราอยู่ลดลง 3.87% ทำให้สำรองในงบการเงินของเรามันไม่ได้กระทบ balance sheet อย่างมีนัยสำคัญหรือว่าน้อยกว่าแผนด้วยเหตุนี้เราทำให้ว่าทั้งหลายของกำไรของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่พอเลี้ยงตัวได้สำหรับปีนี้ก็ยังคงจะพยายามที่จะตรึงอัตราดอกเบี้ยต่อไปครับที่จะลดภาระให้ได้มากที่สุดสำหรับลูกค้าของเราเดี๋ยวก็ต้องดูนโยบายของกนง.วันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้นะครับว่ากนง.จะว่าอย่างไรว่าไม่ว่าอย่างไรอาคารสงเคราะห์คงจะเป็นสถาบันท้ายๆครับถ้าจะพิจารณาขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆ